VFV เวียดนามยอมจ่าย เตรียมเอกสารตู้เย็น ไม่ให้ซ้ำรอยตู้แช่ ไม่ว่าจะวิธีใดก็ตาม ตู้เย็นบริจาคเงิน 30 ล้านดองเพื่ออะไร สื่อชื่อดังเวียดนามรายงานว่า สมาคม volleyball เวียดนาม ได้มีการจัดเตรียมแผนการรับมือการตรวจเพศ การตรวจโดป หรือว่าตรวจโครโมโซม ของตู้เย็นผู้เล่นคนสำคัญของเวียดนาม ในศึกชิงแชมป์โลกที่จะมาถึงนี้ หลังจากที่มีประเด็นข่าวดราม่าหนัก เรื่องตู้เย็น ตกลงเธอเป็นหญิงหรือชายกันแน่ จากก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวจาก volleyball หญิงชิงแชมป์โลก รุ่นอายุ 21 ปี ที่เจ้าภาพอินโดนีเซีย ได้มีการตรวจเพศหรือโครโมโซม ของตู้แช่ ผู้เล่นหมายเลข 12 ของเวียดนาม ส่งผลให้ FIVB ได้ทำการลบชื่อเธอ ออกจากการแข่งขันชิงแชมป์โลกทำให้ส่งผลกระทบในแง่ลบอย่างหนักสำหรับเวียดนาม จนมีข้อถกเถียงกันในโซเชียล ว่าตกลงแล้วเธอเป็นหญิงหรือชาย แต่ทางด้าน FIVB ก็ไม่ได้ชี้แจงรายละเอียดในเรื่องนี้ แค่บอกผิดกฎข้อนั้นข้อนี้ ก็ยังเป็นข้อกังขาให้ถกเถียงกันอยู่ และล่าสุด VFV เวียดนาม และสื่อของเวียดนามได้มีการออกมาเปิดเผยว่า จากกรณี U21 จะไม่ให้ซ้ำรอยในชุดใหญ่ ทางสมาคมได้มีการเตรียมแผนรองรับเอาไว้แล้ว มีการได้เตรียมเอกสารของตู้เย็น และมั่นใจในเอกสารของตัวเอง ยืนยัน 100%ว่าตู้เย็นจะมาแข่งขันชิงแชมป์โลกอย่างแน่นอน ด้านเจ้าตัวเองได้บริจาคเงินมากกว่า 30 ล้านดอง ให้กับการกุศล ทางด้านโซเชียลมองว่าเป็นการทำบุญด้านจิตวิทยาหรือไม่ เรามาฟังความคิดเห็นของแฟนๆ กันหน่อย ว่าคิดเห็นในเรื่องนี้กันอย่างไรบ้าง ถ้าตู้เย็นมาก็จะตรวจให้ละเอียดไปเลย เพื่อความบริสุทธิ์ใจและความถูกต้อง ยอมตรวจไปเถอะ ถ้าตู้เย็นเป็นหญิง ก็แสดงว่าเวียดนามได้มีการพัฒนาขึ้นเยอะ แต่ถ้าผลตรวจเป็นชาย มันก็ไม่เป็นธรรมสำหรับชาติอื่น ๆ ทีแรกที่ FIVB ไม่ตรวจ เพราะให้เกียรติและเชื่อใจ เพราะนักกีฬาคือทีมชาติ แต่ถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก ทาง FIVB ไม่น่าจะนิ่งนอนใจแน่นอน ถ้ายิ่งเธอทำแต้มเกิน 45 แต้ม อันนี้น่าจับตามองมาก ๆ ว่า FIVB จะมีปฏิกิริยาอย่างไร แล้วแฟน ๆ คิดว่าอย่างไร คอมเมนต์กันเข้ามาบอกหน่อยนะ